มาชมต้นกฐินที่นี่กันนะคะว่าเขาจัดกันแบบไหนค่ะ เคยได้ยินมาว่ารูปจระเข้กับรูปนางกวักใครได้ไปจะค้าขาย ได้ดีค่ะ พุ่มติดกฐินนะคะตรงนี้ ส่วนอาหารนะคะก็กับข้าว นะคะมากมาย ในวันทำบุญกฐิน ที่วัดเยอรมัน
คิดว่า หนี้มันก็คงจะ ลดลงมาหมด ตอนนี้ดอกเบี้ยมันอยู่ที่ตรงนี้จำนวนเงินที่
มาชมโรงทานกันนะคะโรงทานก็มีอาหารมากมายเลยค่ะทั้งของ
65 บาทค่ะของวัดค่ะทำบุญด้วยกัน
ขายด้วยนะคะ ทั้งของขายแล้วก็โรงทานนะคะมีผัก
เสียเงินไปก่อน
มีมันมีพริก ตะไคร้นะคะผัก มากมายนะคะขนมครกนะคะก็มีนะคะ น่าทานมากอันนี้เป็นของขายนะคะเป็นเสื้อผ้า ลายหลากสวยงามมากค่ะ ลายไทยๆเรานะคะ ของกินนะคะก็มีปลาร้าเอ่ย ขนมชั้นนะคะ จับจ่าย ซื้อกันได้ค่ะที่ งานวัดนะคะกฐินทอดกฐิน1 ปีนะคะมี1 ครั้ง สนุกสนานมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ตามไปแห่กฐินกันนะคะ
ก็ชุดถวายภัตตาหาร ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้พวกเราก็ไปเช่าเอาสิ่งของนะโยมนะ สิ่งของนี้ก็คือว่าเราจัดไว้ไม่ได้มากเท่าไหร่เราจะใช้
ลูกเดียวจริงเหรอสองลูกอะเก๋อันนี้อันนี้ เอาอะไรไป อันนี้เขาเอาแล้วเขาหาเองเอาลูกเดียว
ลูกชิ้นเธอ รับอะไรคะตัวเอง
เอาเพลงมาเพลงมา เพลงมาเพลงมาสองเขายอมไปยอมไป
กดพี่กดนะ ถ่ายวิดีโอเฉยแค่ว่า
มีลูกด้วย
เขา ใช่ไหม ต้องเอาคนสวยค่ะ
อ้าว
เอาไปยัง สวยดีไหมยังจะมาจบกู เอา
เจ้าภาพค่ะเนี่ยเจ้าภาพ
ประธานสามรอบ สามรอบเจ็ด
สามรอบนะ ต้องไปตัดบุญมีออกแล้วเนี่ย
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆที่